ค่ำคืนนี้เขาคนนั้นนะคะกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับเราอยู่นะอ่าสวัสดีนะคะ ทุกๆคนก็กลับมาพบกับแม่หมอในคลิปแบบ random คลิปนี้กันนะจ๊ะและนี่นะคะก็คือหัวข้อที่เราจะนำมาเล่นมาทายกันในวันนี้นะจ๊ะให้คุณนะคะนึกถึงหน้าใครคนนั้นนะคะที่คุณนะคะอยากจะถามถึงเขาเนอะอยากจะส่องพลังงานส่องจิตส่องใจเขานะคะ เรามาดูกันสินะคะว่าค่ำคืนนี้นะจ๊ะเขาคนนั้นเนี่ยกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับเราอยู่นะเออแม่หมอขอห้าใบจ้า มา เริ่มเลย ใบแรกนะคะ Strength ว้าว เอ่ออัศวินถือเหรียญนะคะ เอ่อสิบไม้จ้า และ โอ้โห Moonlight คล้ายๆ The Moon อะนะคะ อันเนี้ย แล้วก็แปดไม้จ้า ว้าว ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็น The Hermit แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณแล้วเขาอยากมาหาคุณนี่นะคะ ดูเห็นไหมแล้วก็คือขึ้นขึ้นคู่กันนี่แม่หมอว่าเขาว่าค่ำคืนนี้ก็คือแน่นอนนะคะไพ่ก็ออกมาเป็นแบบ ค่อนข้างเห็นไหมคะเป็นพระจันทร์นะเป็นแบบเอ่ออึมครึมหน่อยเป็นบรรยากาศที่แบบว่า เย็นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่นะดูดูเห็นไหมเป็น The Hermit นะคะไพ่ก็ค่อนข้างออกมาตรงกับเอ่อเข้ากับเขาเรียกอะไรเข้ากับหัวข้อที่เราจะนำมาเล่นกันในในวันนี้นะคะ ก็คือค่ำคืนนี้เนี่ยนะคะเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเราอยู่แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณค่ะ แล้วเขาเนี่ยนะคะอยากเดินทางมาหาคุณบางคนมีในเรื่องของระยะทางด้วยเออแล้วก็คืออยู่ไกลกันอะไรเงี้ยอยากเดินทางมาหาคุณเนี่ยนะคะ คิดถึงนี่นะคะคิดถึงนึกถึงคุณแต่ว่าจำจำเป็นที่ที่แบบว่าจะต้อง รับผิดชอบภารกิจหน้าที่อะไรบางอย่างที่ต้องเป็นอยู่ตอนนี้ที่ต้องทำอยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องเก็บเอ่อเก็บแล้วฝืนนะเก็บเก็บความรู้สึกอันนั้นไว้อะค่ะที่อยากจะมาหาคุณนะคือไม่สามารถที่จะมาหาคุณได้ทันทีก็เลยได้แต่นี่เห็นไหมมองพระจันทร์นึกถึงคิดถึงคุณอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยปัญหาและอุปสรรคใดๆต่างๆที่ที่ต้องติดติดอยู่ตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะไม่ว่าคุณจะถามถึงใครนะแน่นอนเลยเขาเนี่ยนะคะมีความ นึกถึงคิดถึงและอยากมาหาคุณค่ะแต่ว่าทำไม่ได้นะคะเพราะว่ากำลังติดติดภาระหน้าที่หรือติดอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะต้องรับผิดชอบที่เขาจะต้องทำอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะที่ทำให้เขาเห็นไหมคะมีมีสเตรงมีการแบบว่า มีมีอารมณ์เหมือนแบบว่า อยากพบอยากเจออะไรเงี้ยอยากพบจะคุณแล้วเขาอาจมีความแตกต่างกันได้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อเรื่องอายุนะคะอายุ การนับถือศาสนาหรือเชื้อชาตินะคะมีความต่างกันได้อย่างใดอย่างหนึ่งบางคนเป็นชาวต่างชาติได้เช่นกันแล้วก็คืออยู่ไกลกันอะไรแบบนี้ไงมีความแตกต่างกันมีปัญหาเรื่องระยะทางอะไรเงี้ยทำให้แบบไม่สามารถมามาอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ในบางคนด้วยความที่ว่าแตกต่างกันอะไรแบบนี้เนาะอย่างที่บอกไปนะคะแตกต่างกันทางด้านเอ่อเชื้อชาตินะคะการนับถือศาสนา อะไรตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นอุปสรรคที่แบบว่าขวางกั้นเนาะที่เหมือนเป็นเส้นบางๆที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ยยากต่อการที่มาพบมาเจอมาหากันอะไรแบบนี้ก็เลยเหมือนก็ต้องทนทนเก็บทนเก็บไว้ในใจอะไรเงี้ยได้แต่แบบว่าเอ่อได้แต่นิ่งได้แต่ว่าได้แต่แบบ ยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนะตอนนี้เวลานี้อะไรแบบนี้เราก็เลยต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้ก่อนได้แต่คิดถึงนั่นเองค่ะโอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับชาว Random นี้นะคะนี่ก็คือความรู้สึกของคุณที่ต้องการเอ่อของคุณที่ของคนที่คุณนะคะต้องการถามถึงนั่นเองจ้าเป็นยังไงกันบ้างคะพอฟังแล้วก็ก็ถ้าอยากให้เป็นเรื่องราวของเราอะไรเงี้ยถ้าฟังแล้วชอบโดนใจก็ขอให้น้อมรับพลังงานบวกๆไปเลยจ้าก็ขอให้เรื่องราวในคลิปเป็นของเรานะคะแต่ถ้าใครยังไม่แน่ใจนะคะอยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวเพื่อความมั่นใจไปเลยว่าเนี่ยคือพลังงานของฉันคนเดียวไม่มีของใครมาปนนะคะก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้เลยจ้าตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะคะก็เข้ามาพูดมาคุยมาปรึกษาหารือกันได้นะคะใครที่มีความไม่สบายใจครับข้องหมองใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามแต่นะเออก็ลองถ้าไว้ใจแม่หมอนะคะก็ลองเข้ามาพูดมาคุยกันได้ค่ะแม่หมอก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาช่วยทุกๆคนปลดล็อกนะจ๊ะเราจะปลดล็อกและมีความสุขไปด้วยกันจ้าโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมจ้าบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ค่ะ